น่ารักอ่ะเอ้ยตอนนี้ คือจอเราไม่เหมือนกันแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้คุณมีเออโดรนบินตามอยู่สองอัน
ใช่ ไม่คุณอะมีโดรนบินตามอยู่สองอัน มันคือยานอวกาศเอเลี่ยนอะ
เฮ้อ
ตอนนี้คุณเป็นหมีอะ หน้าคุณเป็นหมี
เฮ้ย
เขาเขาเป็นเป็ด
<laughs> ปะครับ
โอเคเราเห็นอะไรกันบ้างคะ
อึ๊บ ทุกอย่างเป็นเศษเหล็ก
เอ๊ะกระป๋อง
ทุกอย่างเป็นเศษเหล็ก นี่มันไซเบอร์พังนี่หว่า
ทุกอย่างเป็นป่านี่มันป่าเหมือนเดิมป่าที่เดิม
นี่คือหลุมศพ ไอ้ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ คุ้นมากเลยอ๋อ
นั่นสิ อ่ะอ่ะ คุณขึ้นไปไหม
นี่คือ มันคือปุ่มอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะอยากรู้เหมือนกัน
ขึ้นไปสิคะ ขึ้นไปสิ เขาขึ้นก็ได้อะ
ไอ้ จะส่งไปรักดี
<laughs>
ข้าเชื่อใจท่านได้ไหมข้าเชื่อใจท่านได้ไหม
ได้แน่นอนครับผม อ่ะ อุ้ยแรงแรงเหวี่ยงมันเหวี่ยงเวอร์ อ่ะเชิญค่ะ ไปสิคะ ไม่ทำอะไรหรอกโถเอ้ยเห็นเราเป็นคนยังไงกัน อู้ วี
นะครับผมกดให้แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ฮะ
อ๋อ มันมีตัวอะไรน่ะ
ไม่มีตัวอะไรเหรอคะ
ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้คือตัวอะไรคะของโกลิน่า
มันคือฟางครับ อะ เอา ทีนี้โดดไม่ถึงเมื่อกี้โดดถึง
อันนี้น้องคือหมีอ่ะในจอเขา หมี น่ารัก จบเกมวันนี้เลยไหมฮะเขาว่า
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ให้เป็นเรื่องของอนาคต
โหได้อยู่แล้วค่ะ พวกเรา จริงจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ชิลฮะ
เขาบอกเกมสามสี่ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด
บอกเลยว่าชิล จริงเกมไม่ยาวนะคะผม เดี๋ยว speedrun ให้ดูนะ
หุยกล้าพูด
<laughs> ว้าว
อะไร
What is this?
พี่เราไปอยู่ฝั่งนู้นสิ มันประตูมันเปิดนะ
โอ้ย อืมขอรูปคนค่ะ เออรูปโอนิกิริสามอันค่ะ
โอนิกิริ
ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิด โอเคเปิดแล้วค่ะ อืมรูป เออเอค่ะเอที่มีหน้าแบบหน้าจ่องจ่องข้างบนเอ โอเคค่ะ เออเออแล้วก็ <laughs> อ่า อืมทรงกระบอกค่ะกระบอก
กระบอก
กระบอกที่มีเอ่อเหมือนเป็นไส้ไส้ปลา
กระบอกที่มีไส้ปลา
เอ้ยไม่ใช่กระบอกที่เป็นข้าวข้าเออข้าวม้วน คิดผิดหรือเปล่า เรามาถูกคนหรือเปล่า
กระบอกที่เป็นข้าววัวกัน
เออ
อันเนี้ยเหรอ
ไม่ไม่เลยไม่ไม่ใช่ค่ะ
กระบอกที่เป็นข้าวม้วน
ทรงกระบอกตั้งเหมือนเหมือนเหมือนหลอดเหมือนหลอดที่แบบว่าข้างในมีอะไรอยู่ข้างในมีอะไรหรอก อ่าใช่อันนี้แหละค่ะ
ที่มันเหมือนรังผึ้งเหรอ
อ้าวมันคือรังผึ้งเหรอนั่นแหละเอออันนี้เหมือน มันคือ มันมันคือผีเสื้อค่ะผึ้ง ผีเสื้อ เหมือนเหมือนเอเหมือนเอที่มีปีก เอที่มีปีกผึ้งแล้วก็ มีดอกไม้อยู่ข้างล่างอ่าใช่นั่นแหละค่ะ อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันเมื่อกี้
อ่าอันนั้นแหละค่ะอันนั้นแหละค่ะ กดอยู่ไหมคะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อ้าวนึกว่ากระบอกกระบอกโชยุ
เหมือนไหมเหมือนไหม Oh my god what is this อ่าอันนี้เป็นปลั๊ก รูปปลั๊กคือ
ปัก
ใช่แล้วแม่นแล้วครับ รูปปลั๊กที่มีสี่จุดสี่จุดอยู่อยู่มุมมุม
ปัก
ปลั๊กคือ ไม่ใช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 ่ อ่าต่อไป มันคือรูปอะไรอ่ะงงเออเออนั่นแหละอันนั้นแหละ แล้วก็ต่อไปขนมปัง เนื้อ อ่าใช่ใช่ใช่เราต้องเอาไปไหนเนี่ยงงเว้ย ลงไปได้เลยไหมนะ เรียงลำดับจากขนมปังขนมปังขอขนมปังก่อน ขอขนมปังก่อนค่ะ <chuckles> เจนเย็นเจนเย็น โอเคขอขนมปัง ขนมปังแล้วก็เมื่อกี้อะค่ะที่ไล่ไล่เรียงกันมา <chuckles> เออ เออขนมปัง อืมมือลื่นมือลื่น โอเคขนมปังแล้วก็เมื่อกี้ครับผม เอ๊ะได้แล้วได้แล้ว ลูกผึ้งค่ะผึ้งจำได้ไหมคะ <chuckles> ไม่ใช่นะ
ลูกพึ่ง ลูกพึ่ง
speedrun กี่โมงอันนี้เราสนิทสนิทกันแค่ไหนคะคุณลีน่า
สนิทกันขนาดที่แบบมันไม่มีแก็ประหว่างช่องอ่ะเออ
เราพูดเราพูดอะไรก็ได้กันแล้วใช่ปะ
แนบชิด อะไรก็ได้
<chuckles> คือมันเป็นรูปคือเป็นรูปจู่ที่มีที่มีกลมๆอยู่ตรงกลางอะค่ะ <laughs>
<laughs>
จริงๆเออนั่นแหละเราพยายามเลี่ยงอยู่แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันต้องไปต่อ คือคือเราเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะ
โอเคโอเคโอเค
เจอไหมฮะ จู่ที่มันมีตรงอยู่กลมๆตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอ่ะ <chuckles> เออมันก็มีแบบว่าขีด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 อยู่เออใช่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 อันนี้แหละค่ะอันนี้แหละค่ะโอเค ขออภัย ขออภัยในความหยาบคายด้วยนะทุกคนอืมๆโอเคปล่อยปล่อยได้ค่ะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วจริงๆไม่ไม่รู้จริงๆอ่า
ขวดโชยุครับ ขวดน้ำสลัดครับคิว
โอเค
พี
เราจะเรียกว่าขวดขวดชอยู่ได้ได้ได้อันนี้เป็นเอ่อรังผึ้งค่ะแล้วก็รูปรูปตัวเอค่ะต้องขอโทษนะที่เป็นคนอธิบายอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็
อันนี้เป็นโอนิกิริครับผมสามอัน
มันก็แค่จูครับทุกคนก็แค่จูเอง
<chuckles> เออก็แค่จูนค่ะอ่าอันนี้รูปคนค่ะคนกลางแขน มากอดมาเย้โอเคได้แล้วครับผมเย้ อ่าเปิดเปิดด้วยหน่อยค่ะโอ้โห เนี่ยไม่เหมือนจูตรงไหนอ่ะ มันคือจูอ่ะ
ขวด คิว พี มันคือขวดน้ำสลัด
<chuckles> อ่ะ
เนี่ยครับดูไว้นะครับคนไม่กินผักนะครับ
<chuckles> เออ ไปค่ะคุณชายคุณชายไม่คิดจะช่วยกันเลยอือหือ
ไอ้จู ผักไปไอ้จู
อะไรนะ <chuckles> เรามาลืมลืมเรื่องจูกันเถอะทุกคน ให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปเถอะนะ
คัสซีน
คัสซิน
<coughs> นี่ มาเชล
หืม มีอะไรงั้นเหรอ
นายไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยเหรอแบบว่าพวกเราพูดกันคนละเรื่อง
แต่ว่าเราก็เป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วไม่ใช่งั้นเหรอ
ก็ใช่แต่มันจะเหมือนกันทุกทีอยู่ดีนายก็พูดจู
อืม แต่มันเราเห็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ อะไรไม่ได้อีกนิดหน่อย มีใครอยู่ตรงนั้นอะ
ไก่ของมันแล้วด้วย ฮะ ถ้าคุณอยากกลับก็คือ
เรามากลับบ้านกันเถอะเขาไม่อยู่ที่ถ้าคุณอยากกลับคุณก็กลับสิ ว้าสิงโต อะ
นี่เด็กอย่างพวกเธอทำอะไรที่นี่
นี่ โอเค พวกเธอสองคนเห็นเด็กผู้ชายอยู่แถวนี้ไหมอายุพอๆกับพวกเธอเลยพวกเรากำลังตามหาลูกชายของพวกเราอยู่
เออนายเห็นใครไหม
ไม่ครับพวกเราไม่เห็นใครเลยอะ อย่างนั้นเหรอ
เห็นไหมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เรากลับบ้านกันเถอะ
<laughs> ลูกแม่
นะ
ทำไม
เอ๊ะ
ทำไมคุณถึงยังใจเย็นอยู่ได้ฮะ ถึงเราจะกลับไปที่บ้านลูกชายของเราก็มาอยู่ที่นั่นอยู่ดีทำไมคุณถึงยังบอกให้ฉันกลับบ้านทั้งที่ลูกชายของเราหายตัวไปอยู่ฮะ
นี่ใจเย็นๆก่อน
อย่ามาบอกให้ใจเย็นนะ แน่ล่ะคุณน่ะก็ใจเย็นได้นะสิ
คุณหมายความว่ายังไง
ยังไม่ชัดอีกเหรอคุณน่ะไม่เคย ฉันไม่อยากจะเสียเวลาต่อไปแล้วถ้าคุณอยากกลับคุณกลับไปเลยแต่ว่าฉันจะหาต่อ
ทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้ ขอโทษที่ทำให้เด็กอย่างพวกเธอต้องไปเห็นเรื่องแบบนี้นะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว พวกเธอควรจะกลับบ้านได้แล้วนะพ่อแม่ของพวกเธอต้องเป็นห่วงแย่เลย
อืม
ฉันรู้สึกว่าเราจะเห็นสงครามสดๆไปเนอะ
อืม เป็นสงครามที่สั้นมากเลย
โอเคเดี๋ยวจะพาผู้หญิงคนนั้นกลับมาส่วนนายก็หยิบผู้ชายคนนั้นมาไว้
หืมทำไมล่ะ
เพราะเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ถูก
เรื่องแบบไหนอะ
พ่อกับแม่ไม่ควรทะเลาะกัน
ฮะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย พ่อแม่ฉันไม่ค่อยอยู่บ้านอะ ว้าย แต่ว่านั่นมันคือสิ่งที่พ่อแม่ทำอยู่เสมอถูกไหมล่ะ
เขาบอกให้ปิดเสียงครับ ห้ามคุยกัน
จริงเหรอปิด Discord เหรอคะ
มิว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  Discord ไว้ รอดิครับคุณนาย คุณนาย เธอคือในหนึ่งในเด็กผู้ชายก่อนหน้านี้ <laughs> เออ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ผมคิดว่า คุณควรคุยกับสามีของคุณครับ ว่ายังไงนะ ถ้าคุณสองคนทะเลาะกัน ผมมั่นใจว่ามันต้องทำให้เด็กชายที่หายไปคนนั้นเศร้าแน่ๆ เธอ เธอเป็นเด็กที่ใจดีจริงๆนะ ใจดีผมเหรอ ลูกชายของฉันไม่ได้หลงหายไปหรอกเขาหนีออกจากบ้าน ฮะ เขาดูเป็นทุกข์อยู่ตลอดเขาจะต้องกังวลเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแน่ แล้วคุณไม่ได้ลองหาดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรือครับ ฉันทำแล้ว แต่ว่ามันสายเกินไป พอฉันกล้าพอที่จะเผชิญกับปัญหา เขาก็ไปแล้ว ถ้าเพียงแค่ฉันจัดการให้เร็วกว่านี้ ลูกชายของฉันคือทุกอย่างสำหรับฉัน ฉันถูกพ่อแม่ของฉันทิ้ง ฉันเลยไม่เคยรู้ว่าครอบครัวเป็นยังไง ฉันไม่เคยรู้ว่ารักคืออะไร ฉันเลยไม่ได้รักตัวเอง พอฉันรู้ว่าฉันตั้งท้องเขา ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเขาคือใคร แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องการลูกชายของฉัน เพราะมันเป็นครั้งแรกที่ฉันจะมีครอบครัว เออเออ แล้วแล้วผู้ชายคนนั้นก่อนหน้านี้คือใครกันครับ เราพบกันตอนที่ลูกชายของฉันยังเป็นทารกอยู่ เขากับลูกชายของฉันไม่ได้เกี่ยวกันผ่านทางสายเลือด ฉันแน่ใจว่านั่นทำให้เขาทำตัวแบบนี้ เขาไม่สนใจหรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของฉัน ถึงจะไม่ได้เกี่ยวกันทางสายเลือด แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นครอบครัวกันไม่ได้จริงไหมครับ ก็อาจจะนะ แต่สามีของฉันดูจะไม่เป็นแบบนั้น ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่อาจจะพูดว่าเขาอยากมีลูกกับอีกคนกับฉันเพื่อเรื่องครอบครัวใหม่หรอก เขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับ ฉันไม่คิดว่าฉันจะอยู่กับเขาได้อีกแล้ว ไม่ใช่แบบนี้ อะไรนะครับ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ควรบอกเธอเรื่องแบบนี้เลยชื่อว่าเธอจะทำอะไรกับมันได้ ขอบใจที่เธอตามมาหาฉันนะ ฉันขอโทษที่ทำให้เธอกังวล มันน่าละอายจริงๆ เออ ฉันจะลองคุยกับสามีของฉันอีกที พวกเรากลับกันเถอะ อัครเดชก็กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
ขอโทษด้วยนะผมไม่ควรพูดแบบนั้นเลยซินยอ
ฉันเองก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เขาเขาเดินสิงโตมาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเป็นสิงโตให้
ผม
อืม ผมจะช่วยคุณตามหาเขาแต่ว่าผมปล่อยให้คุณที่ภูเขาคนเดียวไม่ได้หรอกนะ
ขอบคุณนะที่รัก
เราเราไปกันเถอะ เสียงคุณแหลมมากเลยที่รัก
ไปกัน ไปสู่วิบ้านของเราฉันขอโทษนะที่ต้องมาเห็นพวกเราทะเลาะกันก่อนหน้านี้
เธอลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปได้เลย ไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
เออ ทุกสองคนต้องดีกันนะครับเหมือนที่พ่อแม่คุณควรจะเป็น
เดี๋ยวนี่นาย
อย่าหย่ากันนะครับ
เฮ้ย
นี่เธอเรื่องนั้นนะ
อย่างั้นเหรอ อย่างั้นเหรอ บางทีน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็ได้นะ
ว่ายังไงนะ
ถ้าเราไม่ได้ต้องการสิ่งเดียวกันในชีวิตแล้วก็ อยู่ด้วยกันไปมันก็ไม่ทำให้เรามีความสุขหรอกนะ
บางทีคุณอาจจะพูดถูกนะ อะไรนะไม่นะครับ ลูกชายคุณจะเศร้านะครับ ก็อาจจะนะแต่บางครั้งพี่เองก็ต้องตัดใจ ในแบบที่เด็กไม่ชอบ และฉันก็แน่ใจว่าลูกชายของฉันจะมีความสุขตราบใดที่เขามีฉันอยู่
เดี๋ยวทำไมเขาต้องอยู่กับคุณด้วย คุณจะคิดแบบนั้นแค่เพราะว่าคุณเป็นแม่ของเขาไม่ได้นะ
นี่คุณพูดจริงเหรอแน่นอนสิว่าเขาต้องมากับฉันเพราะเขาไม่ได้รักคุณแม้แต่นิดเดียว
ที่คุณพูดแบบนั้นก็เพราะว่าคุณอยากให้เขารู้สึกแบบนั้นนะสิ บางทีน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไปก็ได้นะ เพราะว่าคุณกดดันเขามากเกินไปไง
คุณพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง ฉันรู้จักเขา เขาเป็นลูกชายของฉัน
เธอสองคนคิดว่ายังไง ฮะ
เออ
ถ้าพวกเธอเป็นลูกของเรา พวกเธอจะเลือกใคร ฉันหรือว่าภรรยาของฉัน พวกเราจะตอบคุณได้ยังไงครับ
เราไม่ได้รู้จักพวกคุณเลย
อย่าพูดอย่างนั้นนะเลือกมาซะ ห้ามตอบว่าทั้งคู่ด้วย
ใช่ฉันคิดว่าเราต้องการคำตอบมันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเรา สองคน
อืม เอ้าเธอจะตอบว่าอะไรล่ะ
นายคิดว่ายังไงมาเชล
ฉันเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลยครับ
<laughs>
ถ้าเธอให้เลือกระหว่างเขาและฉัน จะเป็นอย่างนั้นจะไม่ต้องเลือกฉันเลย และแน่นอนว่ามันจะต้องตอบตรงกันข้ามกันแน่นอน
คือ อืม อืมอืมอืมเอ๊ะ เอ๊ะ เขาเรื่องละ
นายกดอีกทีสิ
กดแล้วนะ
อย่าบอกนะว่า เฮ้ยบังคับเลือกเหรอ
เอ๊ะ ขอบใจนะทั้งสองคน อ๋อ เหมือนเมื่อกี้เขาให้เราคุยกันป้าว่า <laughs> แต่ละฝั่งมันเป็นยังไงแล้วเราค่อยมาเลือกกันแบบสองคน
อะไรเหรอ คุณมาเชลเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ทันแล้วโว้ย
เดี๋ยวสิ
คุณมาเชลครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ย้อนกลับไปใหม่ได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับแต่เออเรามาเรามาคุยกันอีกครั้งดีกว่า
โอเคคุยก่อนละกัน
ครับเป็นไงครับ
ของเขาอ่ะคุณพ่อเล่าให้ฟังว่า เอ่อสองคนเนี้ยเขาตามหาลูกชายกันมาสามปีแล้วลูกชายเขาหายตัวแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณพ่อก็เคยหนีออกจากบ้านเหมือนกัน เพื่อแบบว่าอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้แต่ว่านี่ลูกชายหนีแบบหนีไปสามปีแล้วก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องแบบ แค่หนีออกจากบ้านเล่นๆกันอีกต่อไปแล้วเขาก็คิดว่าในเมื่อเราออกตามหามาสามปีแล้วเนี่ย ทำได้แค่หวังว่าลูกชายจะมีความสุขอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็แบบต้อง move on กับชีวิต ต่อไปข้างหน้าอะไรอย่างงี้ ต้องสร้างครอบครัวใหม่อะไรอย่างงี้
ทางฝั่งผมนะครับคือคุณแม่ครับเขาเป็นคนที่ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนไม่เคย มีพ่อไม่เคยมีแม่และลูกชายก็เป็นครอบครัวหนึ่งเดียวของเขามันคือหนึ่งในความฝันของเขาที่เขาอยากจะมีครอบครัว เออเขาก็เลย พยายามจะหาลูกชายกลับมาแล้วสามีคนนี้เป็นสามีใหม่แต่งงานใหม่อันนั้นเป็นลูกติดประมาณนั้น
อ้าวโถ
เออ อารมณ์เหมือนแบบให้เขาทิ้งครอบครัวที่เขามีอยู่ไปเพราะนั่นคือ
นี่เมื่อกี้
ทั้งชีวิตของเขา
พี่น่าจะเลือกแม่นะคะเมื่อกี้
คุณมาเชล
เออเลือกเลือกพ่อก็ได้เพราะว่าเออแต่จริงๆอะก็ไม่น่าน่าจะเลือกแม่
ไม่ไม่เป็นไร
อืม เห็นไหมล่ะเด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากอยู่กับพ่องั้นละ
ไม่ ทุกคนควรมีความหวัง ไม่
โอเคไม่เข้าใจ
เราไปกินได้แล้ว
mechanic เกมไง
<laughs>
ถามคำถามในใจตอนนี้เวอร์
เออพวกพวกเราเลือกถูกหรือเปล่าเนี่ย
มันมีคำตอบที่ถูกด้วยงั้นเหรอ
น่ากลัวจังเลยนะ
ใช่แต่ว่าพวกเขาก็ทำให้ฉันนึกถึงพ่อกับแม่นะ
จริงเหรอ
ใช่พวกเขาทะเลาะกันตลอดเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดกันได้ยังไงพวกเขาก็เลยพอทำแบบนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่ฉันพวกเขาคงไม่อยากเป็นคนผิดเราเองก็ควรไปกันได้แล้วล่ะค่อยๆนะเราจะได้ไม่ต้องเจอสองคนนั้นอีก <laughs> ถูก
ได้ได้
ฉันไม่อยากกลับบ้านเลย
เหมือนกัน
เสียใจอ่ะ
คุณมาเช่
เกมอะไรอ่ะ เออ จริงๆเราไม่ควรเราไม่ควรแบบอืมเด็กน้อยอ่ะไม่ควรต้องเป็นคนคนเลือกนะฮะ